สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ออกลุยงานกันต่อนะครับ วันนี้จะไปแถวนนทบุรีนะครับ ก่อนทำงานเราก็หาอะไรรองท้องกันก่อนนะครับ นี่เจอแล้วที่เด็ดเลยครับ หมูย่างเนื้อย่างนะครับ ร้านข้างทางนี่แหละอร่อยดีนะครับนี่ย่างร้อนๆเลย พวงละสิบครับ หมูพวงเนื้อพวงมันเป็นห่อเป็นแหนมนั้นก็อันละสิบเหมือนกันนะครับ ข้าวเหนียวห่อละห้านะครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ ตอนเที่ยงค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อันนี้ลงท้องไปก่อน เดี๋ยวจะไม่มีแรงทำงาน งานวันนี้คร่าวๆนะครับ จากชั้นสามไปชั้นสามไม่มีลิฟต์นะครับ ระยะทางสองจุดนี้ห่างกันประมาณ ห้าหก กิโลนะครับ น่าจะไม่ทันได้พักเท่าไหร่ ก็ลุยกันอีกทีนะครับ มาครับ ใครยังไม่ได้กินข้าวอะไรก็มาทานด้วยกันนะครับ นี่ครับ แหนม แหนมหมูนะครับ เนื้อก็มีนะครับ รสชาติใช้ได้นะครับ กลิ่นนี่หอมอบอวนไปทั่วรถเลยทีเดียวเสร็จงานนี้วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็ลุยงานกันอีกในกรุงเทพนะครับ สิ้นเดือนแบบนี้ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ บรรยากาศดีครับแถวนี้ถนน สามสี่ห้า นะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นถนนสร้างใหม่ บรรยากาศดีรถไม่ค่อยวิ่งเยอะนะครับ รถไม่ติดนี่ลูกค้าเรานัดลูกค้า ลูกค้านัดเราไว้ สิบโมงเช้านะครับ เรามา สองโมงนะครับ เผื่อรถติด เผื่อทานข้าวข้างทางอะไรแบบนี้แหละนะครับ ไปมุ่งหน้าไปที่ เค พี Apartment นะครับ ชั้นสามไปชั้นสาม น่าจะมีหอบกันเลยทีเดียวเนี่ยดีครับ เจ้านี้ลูกค้าทำแพ็คใส่ถุงไว้อย่างดีครับ ถือง่ายยกง่ายนะครับ ถุงเหนียวครับ ถ้าเป็นแบบถุงขยะบางทีมันฉีกขาดได้ เปื้อนด้วยนะครับ นี่ลูกค้าก็มียกช่วยบ้างนะครับ นี่จริงๆแกจองไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วครับรายนี้ แต่ขอเลื่อนมาใช้บริการเดือนนี้นะครับ เพราะว่า ห้องอีกฝั่งหนึ่งยังไม่เสร็จนะครับ น่าจะซื้อห้องใหม่ ขึ้นลงประมาณคนละสิบกว่ารอบนะครับ น่าจะสิบสามสิบสี่รอบนั่นแหละ หอบกันเลยทีเดียว พักสักหน่อยนะครับ นี่แหละครับ ชีวิตจริงครับ ไม่เหมือนในละคร เมื่อก่อนเห็นผมทำง่ายๆ คือไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับ ลงมากองไว้ข้างล่างก่อน แล้วก็นั่งพักอีกรอบนะครับ หอบครับ นานๆทีขึ้นชั้นสูงนะครับ แล้วก็ไม่มีลิฟต์ด้วย บางทีถ้าไม่มีคิวงานรองรับไว้เยอะๆนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้เลือกเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามีงานคิวงานเยอะ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ชิ้นใหญ่ก็จะมีแค่ตู้เย็นครับ เครื่องซักผ้านะครับ ก็ที่นอนปิกนิกเล็กน้อยนะครับ แต่ก็เต็มรถพอดีนะครับสำหรับวันนี้ นี่ก็จะไปส่งที่บ้านเอื้ออาทรราชพฤกษ์นะครับ นนทบุรีนี่เอง ลูกค้าเขาก็มีมอไซค์นะครับ ขี่มอไซค์ล่วงหน้าไปก่อนนิดนึงนะ ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณสิบกว่านาทีก็ถึงครับ ห้ากิโล รถไม่ติดด้วย นี่ครับ มาถึงแล้ว มาบ้านเอื้อนี่ง่ายอยู่อย่างเดียวครับ คือเข้า คือรปภ.เปิดให้ง่ายนะครับ ไม่ต้องไปเขียนไปจดเหมือนตามคอนโดต่างๆ แต่ข้อเสียคือไม่มีลิฟต์นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะมีที่จอดไหม ซ้ายขวาเต็มแน่นไปหมด เขาบอกว่าไปตึกเก้านี่ครับ มาถึงแล้วครับ ไปจอดริมอย่างนี้เลย นี่ครับ อุปสรรคในการลงของของเรา
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ทยอยลงไปทีละเล็กทีละน้อยครับ เป็นงานเหมาเราไม่ได้รีบอะไร เหนื่อยเราก็พักกินน้ำกินท่าสักหน่อยนะครับ ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็น่าจะขึ้นลงประมาณสิบกว่ารอบเหมือนกัน นี่ครับ เหงื่อไม่ออกไม่เห็นเงินนะครับ ทำอาชีพแบบนี้ แต่บางทีก็ ไม่มีเหงื่อก็มีนะครับ ถ้าเจอแบบเป็นลิฟต์เป็นคอนโด ชั้นสามไปชั้นสาม พักครับขึ้นมาคนละรอบสองรอบกันนั่งพักกันไปเรื่อยนะครับ เที่ยวสุดท้ายจะหมดแล้ว เหนื่อยจริงๆครับวันนี้ไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลย ระยะทางใกล้ด้วยเราไม่ได้พักนานนะครับ พักประมาณสิบนาทีก็ ขับรถมาสิบนาทีก็ถึงละนะครับ ก็เลยเอาขึ้นต่อไปอีกนะครับ สปีดตกนะครับ แรงตก เสร็จเรียบร้อย ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ ขึ้นของลงของเสร็จ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทัวร์ในกรุงเทพกัน ไปป่วนในเมืองกัน ก็ยังคงมีมาเรื่อยๆนะครับ ใครสนใจทำอาชีพแบบนี้ก็ศึกษากันดูนะครับ ขั้นแรกนะครับ ต้องหาลูกค้าให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนจะทำอะไรนะครับ วางแผนให้ดีให้รอบคอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ